มีสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะ และเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือเกาะสีชัง
และอีกอย่างนะจะบอกว่าก่อนที่เขาจะเป็นอำเภอภายใต้จังหวัดชลบุรีในอดีตเมื่อปี 2476 นะเคยอยู่ภายใต้จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมจากเป็นแค่เกาะเฉยๆก็ถูกตั้งเป็นกิ่งอำเภอสีชังนะครับแล้วก็ถูกโอนย้ายมาให้แก่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับก็กลายเป็นอำเภอสีชังจนปัจจุบันภายใต้จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอขึ้นเรือนะครับจะบอกว่าค่าเรือนะครับเที่ยวละ60 บาทเรือเนี่ยสามารถเดินทางได้ทุกชั่วโมงมีเที่ยวละ1ชั่วโมงตอนนี้ผมมาถึงประมาณเที่ยงครึ่งก็รออีกทีตอนบ่ายโมงตรงนั่นเองนะครับซึ่งโอเคใช้เวลาเดินทาง45นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปรอขึ้นเรือกันดีกว่าครับยูไปเกาะสีชัง จะบอกว่าจริงๆคือสามารถที่จะ เห็นเขาบอกว่ามีสปีดโบ๊ทสามารถเช่าเหมาลำได้นะครับราคาก็น่าจะมีเที่ยวหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,500 บาท 3,000 บาทอะไรนี้ไม่แน่ใจนะครับลองไปสอบถามดู
รถจักรยานยนต์รับจ้าง
มาถึงแล้วครับ
อัตราค่าบริการตามระยะทาง รถจักรยานยนต์ให้เช่า ราคาต่อวันคันละ200
ว้าว ก็คือที่โรงแรมที่เราจองไว้ครับที่พักที่เราจองไว้นั้นก็คือเขานอกจากได้ห้องพักเราก็จะได้มอเตอร์ไซค์ไปขี่ได้เลยนะครับเอาไว้ไปเที่ยวรอบเกาะเลยก็คือไม่ต้องเช่าเพิ่มนะครับดีมากๆนะครับ เขาก็เอามอเตอร์ไซค์มาให้เราที่ท่าเรือเลยก็คือขี่กลับไปที่พักได้เลยนะครับ ใจเย็นดิไปด้วย เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอาที่ขึ้นก่อน เดี๋ยว ขึ้นยังไง <laughs> โอเคพร้อม
เออดิเริ่มไปก่อน พี่ถือหมวกให้หน่อย หัวจะเอาออกเลย
โอเค ระวัง เดี๋ยวจะชนเอา <laughs> มองทางด้วยค่ะ <laughs> แมนมากให้ผู้หญิงขับนะ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลย คือวิธีการนะครับท่องเที่ยวบนเกาะนี้นะครับ หรือจะเป็นเช่าสองแถวแบบด้านหลังนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับแบบวิถีคนเกาะครับก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งเนาะการเช่ามอเตอร์ไซค์มันก็เหมือนกับว่าเราอยากจะไปไหนก็คือตามใจชอบเลยนะครับมันก็จะทำให้เราแบบว่าไม่ต้อง fix เวลาหรือว่า มารอขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถมอเตอร์ไซค์มันก็แบบสะดวกในบนเกาะมากก็คือตามตอกซอกซอย ก็สามารถเข้าไปได้หมดเลยหาที่จอดรถก็ง่ายด้วยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาใกล้ที่พักเราแล้วริมทะเลชื่อว่าบ้านทะเลน่ารักมากๆนะครับ ว้าว ก็คือติดหาดนะครับไม่มีหาดดีกว่า <laughs> เรียกว่าเป็น ติดทะเลแล้วกันเป็นซีวิวเนาะซีวิวอันนี้เล่นน้ำได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยว
ต้องรอน้ำขึ้นใช่ไหมจริงเหรอแล้วมัน
ไม่รู้
คือน้ำเล่นก็คือมันก็ต้องระวังเรื่องโขดหินใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คือน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อลีโอครับ
น้องลีโอน้องลีโอเป็นเจ้าของที่นี่นะครับ
ไม่ใช่ครับเป็น หลาน
เป็นเจ้าของที่เกาะนี้เลยใช่ไหมครับ เป็นเจ้าของเกาะไม่ใช่เจ้าของที่นี่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็นหลานป้ามาช่วยป้าทำงานอ๋อ
ใช่ครับ
ลีโอแนะนำไหมให้เล่นน้ำตรงนี้ไม่แนะนำใช่ไหม
ผมแนะนำครับ
ถ้าค่ะ เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะมันใกล้ๆครับ
มันใกล้ๆมันเล่นได้เหรอมันไม่อันตรายเหรอ
เล่นได้ครับผมเล่น
จริงเหรอ ต้องรอเย็นๆใช่ไหมน้ำถึงจะขึ้นใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะน้องลีโอพาพี่เล่นน้ำหน่อยดีครับ นี่ เขาก็จะมีบ้านสองหลังที่เป็นหน้าหาดนะครับคู่กันอย่างนี้นะครับผม แล้วเขาก็จะมีชื่อบ้านด้วยว่าบ้านหลังนี้ชื่อบ้านปลาหมึก ขอดูห้องหน่อยสิ โอ้โห แบบกำลังน่ารักนะ ดูแบบ สะอาดตาสีขาวสะอาดตา เนี่ยห้องก็ประมาณนี้เตียง ก็ไซส์ประมาณ5ฟุต5ฟุตนะครับ มีหน้าต่างให้โอ้น่ารักเชียว มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับ ตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าไซส์มินิเหมือนโรงแรม เรามาดูห้องน้ำกันนะครับ อ๋อ ห้องน้ำ อ่ะ ห้องน้ำก็ จะเล็กหน่อยนะฮะ ห้องน้ำแบบ กระทัดรัดมากๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แต่งหน้านะครับ เอาไว้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้นะฮะ ชุดหนึ่งน่ารักน่ารัก โอ้ อากาศแบบว่าค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็ข้างในเนี่ยเราก็เปิดแอร์ทิ้งไว้ จะบอกว่าเห็นไหมครับ เป็นไงบ้างสำหรับที่พักของเราครับ กับห้องนี้ห้องปลาหมึกนะ ราคานะครับ 1,590 บาทต่อคืนนะ เป็นไง ราคาดีพอสมควรเลยนะ ก็คือราคาแบบว่าถือว่า ได้วิวแบบนี้ ได้ไซส์บ้านแบบนี้ หน้าตาบ้านความสะอาดแบบระดับนี้ก็ถือว่าผมว่าไม่แพงเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างคุ้มมากๆ แต่ว่าอาจจะเป็นในช่วงราคาแต่ละราคาไม่เท่ากันนะครับ ในช่วงวันธรรมดากับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับแต่เราก็ลองเช็ค กับทางรีสอร์ทดูอีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะมีทั้งโซนที่เป็นแบบวิลล่าเป็นหลังๆเนี่ยจะมีอยู่เท่าที่เห็นก็คือประมาณ2หลังนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแบบเป็นคล้ายๆเป็นห้องติดๆกันประมาณสัก 4-5 ห้องได้นะครับ 1,390 บาทต่อคืนนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าใครสามารถจองตรงเนี้ย มันไม่ได้แพงมาก แต่ว่าจำนวนก็มีแค่2หลัง จำนวนก็ยังน้อยด้วยนะครับ ไงก็จองกันได้ทันนะครับ 1,590 บาทคุ้มมากนะครับ กับบ้านทะเลนะครับ เตรียมตัวพักผ่อนสักเล็กน้อย แล้วก็อาจจะออกไปหาอะไรทำ เขาบอกว่าบนเกาะสีชังเนี่ยสำหรับสายมูนี่ต้องห้ามพลาดเลย คนที่ต้องการมีลูกเขาบอกให้มาขอลูกที่นี่ได้ มีเจ้าพ่อเขาใหญ่ ที่ไม่ได้อยู่ที่เขาใหญ่ แต่อยู่บนเกาะสีชัง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเขามูอะไรกันบ้าง นี่เจ้าพ่อเขาใหญ่ ถึงแล้ว นี่ครับ เจ้าพ่อเขาใหญ่ จริงๆเขามีเหมือนเป็นรถรางนะครับ แต่เราก็ไม่ขึ้นรถรางอะรถรางเขาก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ในจุดที่เขาบอกว่าเป็นถ้ำแล้วก็มี รูป หินงอกหินย้อยที่เป็นรูป ขององค์เจ้าพ่อนั่นเองนะครับ เข้าไปดูกัน โอ้โหต้องหมอบๆเลยนะครับ นี่ฮะ ว้าว เขาบอกว่าคนที่มาขอพรที่เนี่ยมักจะสมหวังถ้าคุณมาสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่เกาะสีชังนี้เป็นเวลา 3 ปีติดกันนะครับผมก็แล้วแต่นะครับเป็นความเชื่อก็ลองดูนะครับมีหลายๆคนที่พิสูจน์มาแล้วว่ามาขอพรที่นี่แล้วก็ได้แล้วก็กลับมา บนเกาะสีชังเนี่ยถูกตั้งเป็นอำเภอแล้วต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคนะครับแบบครบครันไม่ว่าจะเป็นธนาคารเลยโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับหรือว่าที่ว่าการอำเภอก็ตามนะครับผมเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็ชุมชนที่เขามีของขายเหมือนเปรียบเสมือนเราอยู่ในบนเมืองปกติเลยนะครับซึ่งถ้าใครมาพักบนเกาะสีชังเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการกินนะครับก็มีร้านค้าต่างๆนะครับเปิดบริการอย่างแน่นอนนะครับ ว้าวตรงนี้สวยมากครับเป็นถนนริมทะเล เรียบทะเลที่สวยมากๆ ต้องสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเกาะสีชังเนี่ย จะไม่ค่อยมีหาดทรายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโขดหินเป็นหน้าผาซะมากกว่านะครับอ๋อมีงานวันนี้เขาเหมือนเขามีการจัดงานด้านใน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่เป็นสะพานอัสดางนะครับสะพานอัสดางจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้ก็เหมือนก็เป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนจะไปถ่ายรูปกัน วันนี้เขาก็มีการจัดงานนะครับประจำปีของอำเภอสีชังนะครับผม ทุกคนครับเราจะเห็นว่าซุ้มนี้ขายดีมากสุดๆนั้นคืออะไรเราไปดูกันนะ มันคือเต่าบินนั่นเองนะครับเต่าบินมาทำการตลาดถึงที่นี่นะครับมีตู้มาให้กด2ตัวคนต่อแถวเยอะมาก สะพานอัสดางนี้นะครับก็คือสร้างขึ้นนะครับสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยเงินของส่วนพระองค์เองนะครับเพื่อเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชวุฒิทรงคลายจากพระอาการประชวรนั่นเองแล้วท่านก็ทรงมาประกอบพระราชพิธีเปิดสะพานนี้ด้วยตัวของพระองค์เอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะว่าสวยขนาดไหนโอ้นี่มีเขามีงานนะมีคนแต่งตัวเหมือนย้อนยุคเข้ากับสะพานมากๆนะครับ สะพานนี้ยาว ลึกเหมือนกันนะครับ แล้วก็กว้าง แล้วดูเขาน่าจะมีการแบบว่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่ชำรุดทรุดโทรมใดๆนะครับสวยงามนะครับ คือยิ่งมาในช่วงแบบว่าใกล้ๆพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยลมเย็นสบายเลยนะครับแล้วก็ผู้คนน่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถือว่าถ่ายรูปสวยมากๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าสถานที่นี้ก็คือเป็นสถานที่ที่แบบรัชกาลที่5ใช่ไหมได้ทรงแบบสร้างขึ้นให้แก่ลูกของท่านที่แบบทรงหายป่วยอะเนาะอะไรเงี้ยเมื่อปี 2434 นานมากแล้วแล้วท่านก็เคยเสด็จอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยในสมัยย้อนกลับไปร5ก็เรียกว่ามาซึมซับกับบรรยากาศ ย้อนยุคไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูที่หาดที่เขาว่าเป็นหาดแห่งเดียวเนาะเป็นหาดแห่งเดียวที่เป็นหาดทรายแห่งเดียวบนเกาะสีชังนี้ว่าจะเป็นอย่างไรจะสวยขนาดไหนทรายจะขาวขนาดไหนเดี๋ยวรีบไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมลองถามชาวบ้านพื้นที่ตรงนี้เขาบอกว่าตรงส่วนตรงนี้เป็นต้นไปนะครับหลังประตูเนี่ยก็สามารถเดินเล่นได้เป็นส่วนของพระราชวังมีสวนมีแบบ ชายหาดเล็กๆนะครับถ้ามีเวลานะครับก็แนะนำนะครับให้ ลองมาแวะดูนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะไปที่ชายหาดก่อนนะครับ ค่อนข้างเย็นแล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวจะไม่สวยนะครับไว้มีโอกาสหน้านะครับ ไปกัน ได้ครับนะ ลุย โอ้ทุ่งหญ้าสวยงามมาก สีสวยไหมอุ้ยมองเห็นหาดสวยว้าว อ่าวอัสดางนะครับ โอ้ย เดินหนี ตรงที่เป็นส่วนของหาดทรายนะครับที่เป็นชายหาดแห่งเดียวบนเกาะสีชังนี้นะครับจะบอกว่ามันจะเป็นในส่วนของเกาะที่หันไปทางทิศตะวันตกนะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่เหมาะสมที่สุดบนเกาะนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างล่างเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับก็จะเป็นทางเดินลงมา ข้างล่างก็จะเหมือนเป็นเต็นท์เช่าเป็นพวกเตียงผ้าใบเช่านะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปิดกี่โมงนะ อ๋อยังแต่ดูเหมือนคนเขาจะกลับกันหมดแล้วนะ แต่ก็ยังมีร้านค้าเปิดขายของอยู่บ้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเกงว่ายน้ำที่นี่ก็มีขายนะครับผมเต็มไปหมดเลยชุดว่ายน้ำชายหญิง นะครับ นี่เรามาถึงแล้ว ว้าว หาดถ้ำพัง ใช้ได้เลยครับ นี่ครับเราก็ลองลงมาสัมผัสที่ ตัวชายหาด ของอ่าวอัสดาง หรือว่าหาดถ้ำพังแล้วนะครับ จะบอกว่า เม็ดทรายก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่าขาว ในระดับหนึ่ง น่าจะดีที่สุดบนเกาะสีชังแล้วนะครับ ก็ไม่แย่นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมมีพาย คายักนะครับอยากจะเช่าคายักมีห่วงยางมี SUP board ด้วยนะครับ ที่นี่ค่อนข้างมีกิจกรรม พอสมควรเลยแต่ว่าผู้คนไม่ค่อยเยอะมากนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงสมบูรณ์อยู่ต้นไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับพื้นที่สีเขียวเยอะมากนะครับ สวยเนาะ เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่เขามาเตือนนะครับว่าถ้าอยากจะลงเล่นน้ำจริงๆนะครับแนะนำให้เป็นโซนตรงกลางนะครับคือก็จะให้ดูแบบภาพกว้างนะครับตรงกลางแต่ถ้าซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเขามีติดป้ายเตือนไว้แล้วว่าอันตรายเพราะมีโขดหินนะครับด้วยความที่น้ำมันไม่ได้ใสแบบมากจนมองเห็นโขดหินเราอาจจะแบบ ว่ายน้ำไปแล้วไปกระแทกแล้วเกิดการบาดเจ็บได้นะครับก็เขามาแนะนำว่าถ้าจะเล่นน่ะ ฝั่งซ้ายก็ไม่ดีฝั่งขวาก็ไม่ดีให้เล่นประมาณกลางๆไว้นะครับ แล้วก็ที่นั่งนะครับเขาบอกว่าคิดคนละ20 บาทตลอด24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีอาหารก็เดินไปสั่งได้ห้องน้ำก็มีของส่วนกลางนะครับ ระวังนะ หินเหรอ เจอหินเหรอ เป็นไงบ้าง
โอ้ยแต่ก่อนน้ำทะเลเข้าตา
พอแล้ว คลื่นใหญ่มาก ผมว่า มันวันนี้น่าจะมี พายุเบาๆอ่ะ Good morning ครับวันที่2นะครับกับเกาะสีชังนะเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อเช้านะครับเราก็แบบว่าตื่นสักประมาณสายๆนะเนื่องจากเมื่อคืนเราก็พักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับชิล relax ที่หน้าห้องบริเวณตรงนะครับตรงลานที่เขาแบบว่ามีเป็นลานให้กินหมูกระทะสั่งหมูกระทะมากินได้ย่างบาร์บีคิวได้อะไรอย่างเงี้ยครับจนถึง4 ทุ่มเราก็เข้านอนกันนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเราก็ออกไปทานอาหารเช้ากันที่ตรงร้านดังนะครับผมชื่อว่าร้านป้าหน่อยนั่นเองนะครับที่เหมือนกับว่าน่าจะเป็นร้านใหญ่แห่งเดียวที่เป็นร้านอาหารซีฟู้ดบนเกาะสีชังนะครับก็อาหารเนี่ยค่อนข้างจะรสชาติอร่อยเลยถึงพริกถึงขิงนะครับโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบแซ่บมากนะครับแล้วเมื่อเช้านี้ได้สั่งเมนูเด็ดอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำชาวเน็ตแนะนำเลยนะบอกว่าต้องกินปลากระเบนทอดน้ำปลาจะบอกว่าปลากระเบนทอดน้ำปลาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินก็แบบรู้สึกว่าครั้งแรกที่กินไปก็แปลกๆนะแต่ว่าพอได้กินราดน้ำปลาแล้วก็มีน้ำไอ้ที่เป็นเหมือนเป็นน้ำยำของเขาก็รสชาติก็อร่อยเลยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเกาะสีชังในความคิดของผมนะครับกับ2วัน1คืนที่ทดลองมาเที่ยวในครั้งแรกผมว่านะครับอย่างแรกด้วยความที่มันเป็นเกาะที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยในอดีตนะครับโดยเฉพาะรัชกาลที่5ใช่ไหมก็จะเห็นได้ว่าจะมีแบบว่าสถานที่สำคัญที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับราชวงศ์ไทยเราโดยเฉพาะรัชกาลที่5เนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชวังแห่งเดียวในไทยที่สร้างอยู่บนเกาะคงต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่พลาดไม่ได้ด้วยเรื่องราวต่างๆนะครับที่มีความน่าสนใจเป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวมากๆนะถ้าใครที่สนใจนะครับปัจจุบันนะครับก็เป็นยังเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์รวมเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับของรัชกาลที่5ไว้แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆนะครับที่เคยมีเกี่ยวข้องอยู่บนเกาะสีชังเนี้ยไว้ในอดีตเนี่ยรวบรวมไว้ก็ลองไปเยี่ยมชมได้นะครับพิพิธภัณฑ์ก็เปิดอยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับบนเกาะสีชังก็ one day trip ก็สามารถเที่ยวได้หรือจะมานอนค้างคืนอย่างเราก็สามารถ มาหาที่พักน่ารักน่ารักนะครับแบบที่เราพักนี่บ้านทะเลนั่นเองนะครับก็ราคาเป็นกันเองราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศ เป็นไงครับวันนี้ดูนะครับท้องฟ้าแจ่มใสเห็นทะเลสีฟ้าด้วยนะครับเกาะนี้ผมว่านะครับเหมาะสมกับคนที่รักความสงบมากๆนะครับช่างแตกต่างจากสมมติว่าถ้าให้เปรียบเทียบเกาะที่เป็นเกาะชื่อดังในบริเวณจังหวัดชลบุรีนะก็ต้องเป็นเกาะล้านอีกเกาะหนึ่งใช่ไหมครับที่พลาดไม่ได้ส่วนใหญ่คนเนี่ยเวลามาทางโซนเนี้ยหรือมาพัทยาก็จะแวะไปที่เกาะล้านซึ่งเกาะล้านเนี่ยจะเหมาะเป็นเกาะที่แบบปาร์ตี้ซะมากกว่าถูกต้องไหมครับก็จะเป็นความคึกคืน นักท่องเที่ยวหนาแน่นอย่างแน่นอนโดยเฉพาะวันแบบวันหยุดยาววันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะแต่ที่เนี่ยผมมาซึ่งวันนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะวันนี้วันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์ผมมาเนี่ยก็ไม่ได้คึกคืนใดๆทั้งสิ้นเท่ากับว่าเราลองขับรถเที่ยวชมด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าที่เนี่ยยังไม่คึกคืนเท่าแต่ผมว่ามันเป็นข้อดีผมรู้สึกว่ามันได้ดื่มด่ำกับความเงียบสงบที่มันค่อนข้าง private มากขึ้นนะถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วก็ความเป็นธรรมชาติแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าความเจริญเข้ามาในพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนมักจะแบบว่านึกถึงแต่เรื่องธุรกิจมากเกินไปทำให้แบบขาดเสน่ห์หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่ยังคงความเป็นของชาวบ้านเขาในพื้นที่นั้นนะมันจะขาดไปอะไรเงี้ยแต่คนที่เนี่ยยังมีเสน่ห์ยังมีความเป็นแบบบ่งบอกความเป็นสีชังอยู่ก็ผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นคนจีนมีเชื้อสายจีนอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็เห็นความเป็น ชนชาติที่ต้นกำเนิดน่าจะแบบว่าลูกหลานคนจีนในสมัยมานานแล้วที่เขาก็ยังประกอบอาชีพทำมาหากินอยู่บนเกาะสีชังนี้นะครับนั่นแหละครับก็เป็นเกาะที่เงียบสงบมากๆเหมาะกับคนที่รักความสงบแล้วก็ไม่คึกคืนมากจนเกินไปแต่ถามว่ายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันหรือไม่ยังมีครับมี 7-Eleven มีธนาคารนะครับก็คือไม่ได้แบบว่า ล้าหลังจนเกินไปก็ถือว่าค่อนข้างแบบว่าอำนวยความสะดวกได้ดีมากนะแล้วก็ผู้คนนะค่อนข้างยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้สังเกตได้ตั้งแต่ผมนั่งเรือมาแล้วว่าผู้คนเนี่ยค่อนข้างยิ้มเจอแล้วยิ้มให้เขาเขาจะยิ้มกลับทันทีนะฮะก็ค่อนข้างแบบน่ารัก nice มากๆนะครับผมก็ถามว่าสำหรับเกาะสีชังถ้าให้ผมกลับมาอีกไหมผมคิดว่าผมจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาแบบว่าปล่อยตัวปล่อยใจ slow life จริงๆนะแล้วก็มาชิลนะครับบางทีคนที่คาดหวังว่าจะมาเจอหาดทรายสีขาวสวยๆเพื่อมาลงเล่นน้ำสีฟ้าๆใสๆก็คงจะคิดว่าคงไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังมีหาดถ้ำพังที่ยังมีโอกาสได้เล่นน้ำได้เนาะในช่วงหน้าเนี่ยในช่วงอากาศดีๆแบบนี้ผมคิดว่าน้ำก็จะสวยแบบอย่างด้านหลังผมอย่างตอนนี้อย่างแน่นอนแต่เมื่อวานที่ผมไปเนี่ยน้ำเจอช่วงลมพายุช่วงเย็นนิดนึงแต่ว่าเป็นพายุเบามีลมพัดทำให้น้ำเนี่ยค่อนข้างขุ่นนะครับก็อาจจะลงเล่นยากแต่ทรายก็ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายเนาะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะก็เล่นน้ำได้สบายนะครับเพราะตรงนั้นก็มีจุดบริการมีห้องอาบน้ำห้องน้ำห้องท่ามีเต็นท์มีที่กินอะไรรองรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากอยู่แล้วครับพร้อมที่จะต้อนรับนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แบบว่าโอ้โหติดตามมาจนถึงณตอนนี้นะครับยังไงถ้ามีอะไรแนะนำนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่ามีสถานที่ที่อยากให้เราได้เดินทางไปกันอีกนะครับผมยังไงวันนี้บอนวายาต้องขอขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับบอนวายาครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย